สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดยันยานกดนานๆกดเยอะๆนะคะ วันนี้จะให้ดูภาพวันนี้ให้เต็มอิ่มว่าเขามีการเตรียมพร้อมกันแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามืดเขาจะเริ่มออกเดินทางกันแต่เช้า จะเริ่มออกเดินจากนาดงดอกไปแสวงบุญที่พระธาตุพนมก็จะมีรถของชัยชัยชาแนลเป็นหัวขบวนที่ติดเอ่อไฟ ดวงเดียวไฟสีส้มดวงเดียวนะคะไฟหมุนนะดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เขาตำรวจคนไหนไปเซ็นให้เขา อนุญาตให้เขาติดได้แต่ดิฉันมองว่า มันเป็นการลักไก่จิตซะมากกว่าเพราะว่าเขาไม่ใช่รถของมูลนิธิเขาไม่ได้รถจิตอาสาไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแต่มาเรียกตัวเองว่าเป็นจิตอาสาไม่สนใจหมาเห่า เอาก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่เดี๋ยวไปดูกันก็แล้วกันว่าจะมีตำรวจจราจรจะมีใครไปตรวจสอบอะไรบ้างหรือเปล่าเราตะโกนเราเรียกร้องเราพูดกันมาดังขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยหูหนวกตาบอดกันหรือเปล่าถึงได้ไม่สนใจอะไรเลยถึงได้ปล่อยให้คนพวกนี้ ทำอะไรแบบ เหนือกฎหมายเหนือกฎระเบียบ จริงๆถ้าเขามีใบอนุญาตมาจริงๆเขาควรจะต้องให้เราหายคาใจว่านี่นะมีจริงอันนี้ดูอ้าวลงให้เห็นชัดๆเราจะได้เลิกตั้งคำถามเราจะได้เข้าใจว่าโอเคเขาไปขออนุญาตจริงแล้วเขาได้รับอนุญาตจริงมันถูกต้องตามระเบียบแล้วไม่ใช่มาลักไก่กันแบบนี้ แต่ดิฉันมองว่าอ้าว ดีแล้วล่ะถ้าจะติดฟงติดไฟอะไรกันอย่างนี้แล้วให้คนมองเห็นชัดๆสิบล้อมันจะได้เห็นชัดๆเวลาจะสอยมันได้สอยถูกที่ค่ะ ไม่ไปสอยผิดคนเออจะได้รู้ว่าเอาเนี่ยนะไอ้ที่อยู่ไอ้ที่เดินอยู่ตรงกลางระหว่างรถมีไฟสองคันนี้แหละใช่แน่เบรกกูแตกตรงนั้นพอดี <laughs> มันจะได้สอยกันถูกคนจริงไหมคะ ดิฉันมานึกถึงนิดนึงตรงที่ว่านางเมียเขาพูดบอกว่าเอ่อให้ยูทูบเบอร์เนี่ยช่วยกันดูแลนาต่อไปแม้ว่าลุงจะไม่อยู่แล้ว เออดิฉันก็เลยนึกถึง หนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งคือมันมีคนที่หนีคดีโดยการ คดีมันจะสิ้นสุด ต่อเมื่อจำเลยเนี่ย ตายเสียชีวิต มันมีความเป็นไปได้นะคะที่เขาจะแกล้งตาย มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะแกล้งตายการหนีไปมันไม่ทำให้คดีสิ้นสุดแต่ถ้าจำเลยที่หนึ่งตาย คดีของจำเลยที่หนึ่งจะต้องหยุดลงทันทีไม่มีการต่อจะต่อเฉพาะของจำเลยที่สองซึ่งเป็นข้อหาเบากว่าและถ้า จำเลยที่สองมีแนวโน้มว่าจะหลุดง่ายกว่าด้วย ดังนั้นเนี่ย สมมุติว่าเขาเตรียมแผนนี้ ให้เป็นแผนตาย อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นไปได้ไหม ตายหนีคดีสร้างเรื่องว่าตายหนีคดี เป็นไปได้ไหม น่าคิดนะน่าคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออใครที่เตรียมแผนสิบล้อสอยอ่ะเบาๆมือก่อนเดี๋ยวจะไปเข้าล็อกพวกมันเดี๋ยวจะไปเข้าล็อกพวกมันว่ามันจะแกล้งตายหนีคดีค่ะ ถ้าจำเลยที่หนึ่งตายแล้วก็ คดีนี้ จบทันที ศาลจะไม่สามารถเอาความต่อได้ก็จะเอาได้แต่เฉพาะจำเลยที่สองเท่านั้นเอง ตกลงไอ้แผนเดินแสวงบุญของมันเนี่ยมันเป็นแผนเดิน ไปแกล้งตายหรือเปล่า หรือเดินแล้วหนีออกนอกประเทศไปเลยหรือเปล่า โอ้ อันนี้น่าคิด เอออันนี้น่าคิด เพราะตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ให้ใครตามไปมากมายแล้วพวกคนอื่นๆเนี่ย ให้ยกต้นกันให้ตามไปทีหลัง คนที่จะเดินจริงๆน่าจะมีอยู่ไม่กี่คนสักสามคนที่เดินกันแล้วก็มีรถปิดหน้าปิดหลังก็แค่นั้นเอง ดีไม่ดี อาจจะวิ่งเลยจากธาตุพนมวิ่งเลยข้ามฝั่งโขงไปก็ได้นะเออ อู้หู เราต้องเราต้องระมัดระวังเราต้องติดตามเขาแล้วค่ะ ถ้ามีการไลฟ์สดพวกเราต้องติดตามว่ามันยังอยู่ในเส้นทางไหมหรือมันวิ่งออกประเทศลาวไปแล้ว มันอาจจะวางแผนหนีหรือไม่ก็วางแผนแกล้งตาย ถ้ามีซีน รถคันนู้นคันนี้มาเฉียวอะไรอย่างนี้ ต้องเป็นแผนของพวกมันค่ะ มันวางแผนแกล้งตาย มีความเป็นไปได้สูงมาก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 ทีเดียวสมมุตินะโดนเอ่อ รถเฉียวไปแล้วแบบศพเละเทะจำไม่ได้ ว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็ออกใบมรณบัตรว่าเป็นมีมีคดีคนแกล้งตายอย่างเงี้ยเยอะนะคะคือเอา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 ศพคนอื่นดูเหมือนจะมี จะมีอยู่เคสหนึ่ง คือไปออกใบมรณบัตรน่ะ แล้วจริงๆแล้วเจ้าตัวไม่ได้ตายแต่เอาของคนอื่นไป เอาศพคนอื่นเอาอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นไป ออกแล้ว ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้หลบลี้หนีคดีแล้วก็คืออยู่อยู่หลบๆซ่อนๆหน่อยแต่ก็อยู่ได้แล้วคดีมันก็หยุดไป มีเคสอย่างนี้เยอะนะคะในนิยายก็มีคนเขียนกันเยอะและในเรื่องจริงก็มีค่ะไอ้พวกที่แกล้งตาย ไม่รู้ว่าจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองวางแผนอันนี้ไว้หรือเปล่าหรือเป็นทนายน้ำส้มแนะนำว่าเฮ้ยคดีมึง ลำบากไว้เฮ้ย คือดิฉันมองว่าทนายเขาตอนนี้ มาถึงตรงนี้เขารู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงทนายอาจจะแนะนำไว้สองแบบว่า เออ หนีไป หายไปหายสาบสูญไป หรือไม่ก็พอขึ้นเบิกความให้รับสารภาพเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา คือตอนแรกเขาคิดจะสู้เพราะคิดว่าจะดูก่อนว่าทางทางโจทก์เนี่ยมีอะไรมากมายแค่ไหน ก็คิดสู้แต่ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วเอ้ยสู้ไม่ไหวเว้ยเฮ้ยกูไม่มีอะไรเลยสู้ไม่ได้แน่ๆมีทางเป็นไปได้ที่ ขึ้นศาลอีกยกหนึ่งพอถึงคิวตัวเองต้องขึ้นเบิกความจะสารภาพ จะสารภาพเพื่อให้เมียรอดเพื่อให้ตัวเองโดนคนเดียว ก่อนหน้านั้นก็จะต้องมีการเตรียมการว่าจะต้องเอ่อทำอะไรยังไงไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องที่ดงที่ดินเรื่องอะไรแบบนี้ให้ให้ให้เรียบร้อย ถึงได้มีการสั่งเสียว่าให้ยูทูบเบอร์ดูแลให้ดีๆแม้ว่าลุงจะไม่อยู่แล้ว ถ้าไม่สารภาพ เรื่องหนี ก็ข้ามฝั่งลาวไปแค่นั้นเอง หรือไม่ก็ ตาย ตาย และทุกอย่างจะจบ ดิฉันแนะนำจำเลยที่หนึ่งนะ ถ้าอยากให้ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ลูกเมียอยู่รอดนาดงดอกอยู่รอดจิตกุดงูอยู่รอด มึงต้องตายค่ะมึงควรจะเสียสละชีวิตมึงนะ มึงควรจะเสียสละนะชีวิตเดียว แล้วรอดกันหมดเนี่ยเออ ใช่ไหม คุณยังเคยไปบอกกับพ่อตัวเองแล้วว่าจะสารภาพเองจะรับทั้งหมดจะได้คนอื่นจะได้รอด อันนี้ชีวิตหนึ่งนะ แลกกับอีกหลายชีวิตที่รอดเนี่ย เป็นเกียรติประวัติดีงามเลยนะแล้วทุกคนจะจารึก เอฟ ซี จะมางานแล้วก็จะร้องไห้หลั่งน้ำตากันโอ้โหทุกคนจะต้อง นึกถึงคุณงามความดีของคุณคุ้มนะคะคุ้มนะอันนั้นนะได้ทำดีจริงๆเนี่ยไอ้รถที่เตรียมไว้จะได้เป็นเป้าได้ชัดๆไม่ไม่ไม่สิบล้อไม่สอยผิดคน แผนคุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะแผนแกล้งตายของคุณต้องสำเร็จแน่นอน แต่จะให้ดีตายจริงดีกว่าค่ะเอาตรงๆตายจริงดีกว่านะ จะได้ไถ่บาปทุกอย่างจะได้สิ้นสุดลงไปหมดเวรหมดกรรม เหมือนกับที่พระรูปหนึ่งที่มาที่นาดงดอกแล้วบอกว่าอีกไม่นานคุณจะหมดเวรหมดกรรม ถ้าโดนสิบล้อสอยไปจริงๆคุณหมดเวรหมดกรรมแน่นอนค่ะแน่นอนที่สุด อยากหมดเวรหมดกรรมก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตตัวเองลองคิดดูดีๆ คุณที่ไม่ยอมรับสารภาพอยู่แล้วเนี่ย คุณเอาชีวิตแลกไปดีกว่าเนาะ ลูกเมียจะได้อยู่สุขสบายอีเถิกมันจะได้หาผัวใหม่ <laughs>